สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน เนี่ย กินของแปลก เรามาซิมเบิ่งเด้อจ้ะ อร่อย หวาน ส้ม ส้มมาก อื้อหือ เปรี้ยว ส้ม คลิปนี้เป็นใบ้นะจ๊ะ กินให้เบิ่ง เห็นแต่คลิปคนอื่นกิน ก็เลยกินนำเขาลองเบิ่ง เห็นเขากินเป็นตาแซ่บ เจ้าของกินก็แซ่บอยู่ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ